สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันในทุกๆวันนะคะ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราก็ไปอัปเดตข่าวสารประจำวันในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นกันที่การประกาศแบบสายฟ้าแลบกับเรื่องของริชาร์ดอาร์โนก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะล่าสุดทางสโมสรก็ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนนะคะว่า ในตอนนี้ริชาร์ดอาร์โนได้ออกจากตำแหน่ง CEO ของทีมแล้วนะคะ โอ้โห ก็สำหรับข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวการเข้าซื้อหุ้น 25% ของเซอร์จิมด้วยนะคะ เพราะเมื่อช่วงหัวค่ำๆมันก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากเว็บไซต์สโมสรออกมานะคะว่า ในตอนนี้ริชาร์ดอาร์โนได้ออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยสโมสรประกาศว่าริชาร์ดอาร์โนได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่อยู่กับสโมสรมายาวนานกว่า 16 ปี ในระหว่างนี้แพทริก สจวตจะเข้ารับตำแหน่ง CEO ชั่วคราว นอกเหนือจากบทบาทปัจจุบันของเขาในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาทั่วไป โดยทางริชาร์ดอาร์โนยังคงให้การสนับสนุนในช่วงเปลี่ยนผ่านจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม กระบวนการค้นหาจะดำเนินในหลังจากนี้สำหรับ CEO ถาวรคนใหม่ สโมสรก็แถลงเอาไว้ประมาณนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยริชาร์ดอาร์โนได้ลาออกจากสโมสรอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะทำงานจนถึงแค่ธันวาคมนี้ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข่าวที่ถูกรายงานจาก BBC ในช่วงไม่กี่วันนี้นะคะว่าทางเซอร์จิมเนี่ยจะเอาผู้บริหารคนใหม่เข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งของริชาร์ดอาร์โนนะคะ และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือชองโคดบอง อดีตผู้บริหารระดับสูงของยูเวนตุสที่ตอนนี้เนี่ยก็ทำงานอยู่กับเซอร์จิมที่ เอนีออส สปอร์ตนั่นแหละ เห็นบอกว่าคนนี้เนี่ยคือตัวเต็งที่จะเข้ามารับตำแหน่งของริชาร์ดอาร์โนนี้นะคะ ส่วนอีก2ตำแหน่งที่น่าจะโดนเด้งต่อจากริชาร์ดอาร์โนก็คือตำแหน่งของผู้อำนวยการกีฬาอย่างจอห์นเมอร์เทอร์ แล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการอย่างเดวิดแฮร์ริสัน สองคนนี้ก็น่าจะออกตามๆกันไปกับริชาร์ดอาร์โนนะคะ แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าแล้วใครจะมาเป็นตัวแทนของทั้งสองคนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ สงสัยเรื่องที่ว่าเซอร์จิมจะเข้ามาเทคโอเวอร์ปีศาจแดงในไม่กี่วันนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วนะคะ ก็รอดูการเปลี่ยนแปลงในหลังจากนี้ก็แล้วกันนะคะว่า หลังจากเซอร์จิมเข้ามาเป็นหัวเรือคนใหม่ของสโมสรเนี่ย สโมสรจะดำเนินไปในทิศทางไหน แต่ที่แน่ๆมีข่าวว่าทีมยังคงสนับสนุนเอริกเทนฮากเหมือนเดิมเนี่ย เรื่องนี้ทุกคนก็ต้องลุ้นกันอีกนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ทีนี้เรามาเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจดอนซานโชกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะมันมีการสรุปสถานการณ์ของเจดอนซานโชว่าในตอนนี้ความเชื่อมโยงของเขากับสโมสรยูเวนตุสมันอยู่ในระหว่างไหน ก็สำหรับเจดอนซานโชก็เป็นนักเตะที่น่าจะต้องย้ายออกไปจากทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนะ เพราะอยู่กับทีมไปก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับทั้งเอริกเทนฮากแล้วก็กับสโมสรเลยนะคะ ประเด็นก็คือในตอนนี้อ้างอิงจากฟาบริซิโอโรมาโนเขาบอกว่ามีทีมอย่างยูเวนตุสทีมจากซาอุดิอาระเบีย แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์3ทีมนี้เนี่ยให้ความสนใจเจดอนซานโชอยู่นะคะ แต่จะมีเพียงแค่ยูเว่เท่านั้นที่มีการติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ เป็นทีมแรกนะ แต่พวกเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อตัวของเจดอนซานโชแบบถาวร อยากจะขอดึงตัวไปใช้งานก่อน แล้วก็อยากจะให้ปีศาจแดงช่วยออกค่าเหนื่อยให้จำนวนหนึ่งด้วย เพราะค่าเหนื่อยซานโชเนี่ยมันแพงเกินไป ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดมันมีสื่ออย่างคาร์ดออฟไซด์ได้ออกมาแจกแจงรายละเอียดนะคะว่าในช่วงที่สโมสรยูเวนตุสติดต่อเข้ามาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทางสื่อเขาบอกว่าก่อนหน้านี้สักประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนคริสเตียโน จิอันโตลีผู้อำนวยการของยูเวนตุสเนี่ยเดินทางไปที่ลอนดอน ก็คือเดินทางไปที่สำนักงานใหญ่ของปีศาจแดงนั่นแหละ โดยไปคุยกับตัวแทนของนักเตะหลายต่อหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของคาวินฟิลิป แล้วก็โทมัสปาเต รวมถึงตัวแทนของเจดอนซานโชด้วย แต่ทางจิอันโตลี่เนี่ยดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับเจดอนซานโชมากที่สุด เพราะพวกเขาสามารถคุยกันได้ลงล็อกพอดิบพอดี เบื้องต้นทั้งสองฝ่ายดูเหมือนกับจะสามารถตกลงกันได้ด้วยนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะขึ้นอยู่กับปีศาจแดงเป็นหลักเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนนะคะ ถ้าปีศาจแดงยินดีที่จะช่วยจ่ายดีลนี้มันก็จะเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าปีศาจแดงยืนยันว่ายูเวนตุสจะต้องรับผิดชอบเงินเดือนของเจดอนซานโชทั้งหมด มันก็น่าจะทำให้ดีลนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นยากนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ โอ้โห ก็สำหรับยูเว่เนี่ย แอดมินก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ สโมสรก็รวยเป็นอันดับหนึ่งของอิตาลีเลยนะคะ แต่จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะยังต้องให้ปีศาจแดงเนี่ยช่วยจ่ายอีกนะ ไม่คิดถึงบุญคุณที่เคยอุตส่าห์รับซื้อปอป็อกบามาในก่อนหน้านี้เลยนะคะ เหมือนยูเว่เนี่ยจะหลอกขายมาด้วยแท้ๆ แล้วทันทีที่หมดสัญญาก็รีบดึงกลับไปแบบฟรีๆอีกนะ ซึ่งยูเว่เนี่ยถือเป็นสโมสรที่โคตรจะเคี่ยวเลยนะ ถ้าหากจะให้ปีศาจแดงจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเจดอนซานโชอีกเนี่ย แอดมินคิดว่าอย่าไปปล่อยให้กับพวกเขายืมตัวเลย ปล่อยซานโชให้กับสโมสรอื่นดีกว่า หรือถ้ายังไงเนี่ยไม่มีสโมสรไหนต้องการ ก็ดองเอาไว้นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวตลาดนักเตะกับอีวานเฟอร์กูสันหน่อยดีกว่านะคะ มีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากจะเอานะไอ้เจ้าแข้งรายนี้นะคะ แต่ประเด็นก็คือไบรตันเนี่ยได้ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้มหาโหดเลยนะ ก็สำหรับอีวานเฟอร์กูสันในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้เข้าตามากเลยนะคะ ซึ่งสุดท้ายก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ เชลซี อาร์เซนอล อะไรประมาณนี้ แล้วทีมล่าสุดก็คือปีศาจแดงนี่แหละ แต่ประเด็นก็คือเพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมา อีวานเฟอร์กูสันเนี่ยก็ได้จรดปากกาในการต่อสัญญายาวกับต้นสังกัดนะคะ ยาวไปจนถึงปี 2029 นู่นเลยนะ โดยมันมีการเปิดเผยจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นทีมใดก็ตามนะคะ ถ้าหากอยากจะได้ตัวของอีวานเฟอร์กูสันเนี่ยจะต้องจ่ายค่าตัวของเขาอยู่ในระดับ 115 ล้านปอนด์นู่นเลย ซึ่งมันก็เป็นราคาเดียวกันกับที่ทางสโมสรเชลซีเนี่ยเคยจ่ายให้กับมอยเซสไกเซโดเมื่อตลาดครั้งที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยในตอนนี้สโมสรไบรตันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นสโมสรที่ปั้นนักเตะเอามาขายได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ย้อนกลับไปเนี่ยมีใครบ้างล่ะ มอยเซสไกเซโด อีฟบิซิมา แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ แต่ละคนเนี่ยขายออกไปได้ราคาดีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพอีกต่างหากนะ เพราะยังไม่มีนักเตะคนไหนที่ถูกขายออกไปแล้วฟอร์มไม่ดีสักคนเลยนะคะ นั่นหมายความว่าแมวมองของไบรตันสายตาค่อนข้างที่จะเฉียบแหลมเลยนะ ซึ่งเอาตรงๆ ถ้าหากปีศาจแดงเนี่ยจะต้องเสียเงินในระดับ 115 ล้านปอนด์ไปกับนักเตะอย่างอีวานเฟอร์กูสันเนี่ย แอดมินอยากจะต่อสายตรงไปหาปีศาจแดงซะเหลือเกินนะ ว่าอย่าเอาเงิน 115 ล้านปอนด์เนี่ยไปทุ่มซื้อนักเตะเลย พยายามติดต่อขอดึงพวกแมวมองของสโมสรไบรตันมาทำงานด้วยกันดีกว่า พวกแมวมองที่ไปเจอนักเตะเก่งๆ อย่างพวกมอยเซสไกเซโด อย่างพวกอีวานเฟอร์กูสันเนี่ย พยายามติดต่อแมวมองเหล่านั้นเข้ามาสู่ทีมจะดีกว่า เพราะเสียเงินดึงพวกแมวมองแค่ไม่กี่คนเนี่ย ก็น่าจะเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ พอช่วงหลังๆปีศาจแดงดึงนักเตะคนไหนมาแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาตลอดเลย บางคนก็ราคาแพงเวอร์ อย่าให้แอดมินพูดเลยว่ามีใครบ้าง บางคนก็ซื้อมาปรับตัวได้บ้างไม่ได้บ้าง โอ้ยพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยหัวจะปวด ทีนี้เรามาทิ้งท้ายกับข่าวของเมสันกรีนวูดกันหน่อยดีกว่า ไม่แน่นะคะเพื่อนๆ หลังจากเปลี่ยน CEO เป็นสจวตเนี่ย ก็ไม่แน่เมสันกรีนวูดอาจจะได้กลับมาอยู่กับปีศาจแดงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับข่าวนี้เพื่อนๆจะต้องตั้งใจฟังกันให้ดีเลยนะ เพราะรายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ประเด็นก็คืออย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะ ทางริชาร์ดอาร์โนก็ได้ลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะทำงานกับทีมจนถึงสิ้นสุดเดือนธันวาคม ก็คือสิ้นปีนั่นแหละ ซึ่งระหว่างนี้ทางแพทริกสจวตที่เป็นที่ปรึกษาทั่วไปของปีศาจแดง จะเข้ามารับหน้าที่นี้เป็นการชั่วคราวนะคะ หน้าที่ CEO นี้นั่นแหละ ประเด็นก็คือแพทริกสจวตคนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นคนที่สนิทสนมกับเมสันกรีนวูดเป็นอย่างมาก ถ้าเพื่อนๆยังพอจำกันได้ ในช่วงที่กรีนวูดโดนสังคมเนี่ยประณามแล้วก็แบนเนี่ย ทางสจวตนี่แหละที่เป็นคนพยายามช่วยเหลือกรีนวูดในทุกๆทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพากรีนวูดไปขึ้นศาล หรือว่าจะเป็นการออกมาตอบโต้แฟนบอลที่พยายามต่อต้านเมสันกรีนวูด หรือว่าจะเป็นการพยายามดึงกรีนวูดให้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผลนะคะ ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่ถ้าหากเขามีอำนาจในการทำงานเป็น CEO ในช่วงนี้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าในตลาดเดือนมกราคมนี้เนี่ย เขาน่าจะพยายามดึงกรีนวูดกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม เพราะอำนาจมันมีอยู่ในมือแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปรอการตัดสินใจจากใคร แถมในตอนนี้อย่าลืมนะว่าตำแหน่งปีกขวาของปีศาจแดงเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่ต้องรีบแก้ไขเป็นการด่วน อันโตนี่เดอะหมุนก็ฟอร์มห่วย อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมาก ส่วนเจดอนซานโชก็น่าจะออกจากทีม แถมเงินในตอนนี้ก็ไม่ได้มีให้ใช้จ่ายอะไรมากมายนัก ไม่แน่ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือการดึงกรีนวูดนี่แหละกลับมาเล่นในตำแหน่งนี้ แรกๆก็อาจจะโดนเสียงบ่นด่าจากแฟนบอลหน่อย แต่สักพักเนี่ยแฟนบอลก็น่าจะชินกันไปเองแหละ แอดมินเชื่อนะ เพราะยังไงศาลก็ตัดสินออกไปแล้วนี่ว่ากรีนวูดเขาไม่ได้ผิดอะไร จริงไหมคะเพื่อนๆ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ย มันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ